ขอบคุณค่ะ แกแล้วประตูก่อน ค่ะ พอประตูจะเลื่อนปิดใช่ไหมคะ
อืมน้ำจิ้มมา
พอประตูจะเลื่อนปิดใช่ไหมคะ อ่ารอประตูเลื่อนปิดเนาะอันนี้เราตั้งหน่วงไว้แล้วนิชาเดินมาแล้วแบบว่าขามันตัดกับตัวกันหนีบ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะประตูมันก็จะเด้งกลับ นะคะสมมตินิชาเดินมา คอยดูประตูมันจะเลื่อนปิดนะคะ แล้วนิชาก็เดินตัดตัดลำแสงของตัวกันหนีบตอนนี้ค่ะประตูมันก็จะเด้งกลับ นะคะเดี๋ยวพอเลื่อนปิดถ้าสมมติว่านิชาเดินไปไม่ไม่เจอกันหนีบ ประตูมันจะชนนิชา แล้วมันก็เด้งกลับเพราะว่าขานิชาไม่เจอตัวกันหนีบที่อยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ มันก็จะประตูก็จะเลื่อนกลับมาอ่าขานิชาไม่ตรงกันหนีบนะคะประตูมันเลื่อนมาแล้วมันชนนิชาปึ๊บ ไปไม่ได้ค่ะมันเด้งกลับ มันก็จะทำงานประมาณนี้ นะคะแต่ถ้าเรามีตัวอ่ะสมมติขานิชาเจอกันหนีบประตูมันจะไม่เลื่อนมาหรือเราเดินตัดมันก็จะไม่เลื่อนกลับมามันจะเด้งกลับทีนี้ถ้าเราแบบไม่อยากให้ประตูหนีบเราเลยเราจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งชื่อว่า กันหนีบไร้สายจะยิงลำแสงจากด้านบนลงมาอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษค่ะอันนี้เราจะไม่ได้จัดโปรแถมฟรีในชุดซึ่งเป็นสินค้าของญี่ปุ่นก็จะเสถียรกว่าเยอะเลยค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ